Me hacía feliz, por eso aumenté la dosis. En medio del desierto ella era un oasis. Por confiar hay puñaladas en mi espalda, pero para pararme hace falta más que hipnosis. Y hoy sí.
NK Mega Sale The Final Call นะครับ โอกาสสุดท้ายนะครับ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ ไมล์น้อยราคาใหม่กว่า 200 คัน พร้อมรับส่วนลดจัดหนักสูงสุดถึง 500,000 บาท หมดแล้วหมดเลยวันนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้น อย่าปล่อยให้รถสวยๆหลุดมือไปนะครับ สามารถเข้าเยี่ยมชมนะครับแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ www.benznk.com นะครับ เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า 200 คันละลานตามากเลยนะครับ วันนี้จัดเต็มแบรนด์ซูเปอร์คาร์อย่าง Porsche นะครับ ให้เลือกกันเต็มๆถึง 2 คันด้วยกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าจุใจกันแน่นอนครับ ใครที่เป็นสายแบรนด์ซูเปอร์คาร์ครับต้องอย่าพลาดกันเลยนะครับผม ราคาพิเศษมากๆนะครับ เพียงแค่ 3,990,000 บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ กับ Porsche นะครับ Cayman รหัสตัวถัง 981 นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 22,000 กิโล และอีกคันนึงนะครับ ใครที่ชอบออปชั่นจัดเต็มต้องห้ามพลาดคันนี้นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 45,000 กิโล ราคาพิเศษสุดที่ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ 3,990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
La quiebra, ya me cansé de ser el que siempre pierda. Tantas idas y venidas por tu avenida, que te convertiste en una calle sin salida. Otra noche más que escribo y gasto saliva. Qué tonta al pensar que esto no me salvaría la vida, porque de momento todo va bien. Para quererte a ti, mejor me quiero a mí.
พบกับ Porsche นะครับ Cayman นะครับมาแถวถัง 981 ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ซูเปอร์คาร์นะครับอย่างค่าย Porsche ที่เรารู้จักกันคุ้นดีเลยครับ คันนี้นะครับ Cayman ถือว่าเป็นตัว starter ของแบรนด์ Porsche นะครับแต่ราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ย 6 ล้านปลายถึง 7 ล้านกว่าเรียกได้ว่ายังสูงอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับและรุ่นนี้นะครับตอนนี้เราขายเพียงแค่ 3,990,000 บาท ถือว่าคุ้มมากๆ ตัวถัง 981 ข้อดีของรุ่นนี้คืออะไรครับ ได้เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ Non Turbo ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของค่าย Porsche นั่นเองนะครับ0ถึง100 ใช้เวลาเพียงแค่ 4.6 วินาทีกับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 267 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 Speed แบบ PDK นะครับ ซึ่งพัฒนามาจากตัวสนามแข่งนั่นเองทำให้จังหวะในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยสั้นกระชับเปลี่ยนเกียร์ได้นิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ และออปชันเขาก็มาอย่างจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นแบบซีนอนด้วยนะครับผม และยังมีตัว lane wiper ก็คือตัวฉีดล้างน้ำไฟหน้านั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับยังตกแต่งมาด้านล่างนะครับ เล็กๆน้อยๆก็คือตัวชายด้านล่างนะครับจะเป็นแบบสีดำเป็น High Gloss Black นั่นเองนะครับผมเพิ่มความสวยงามและความเป็นสปอร์ตล้อแม็กคันนี้นะครับก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับเป็นลาย Carrera Classic Wheel นะครับตัวคาลิเปอร์ตกแต่งพิเศษเพิ่มก็คือเป็นแบบสีเหลืองของ yellow ของตัว Porsche ของเขานั่นเองนะครับและไล่มาดูด้านข้างของเขานะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวฝาเติมน้ำมันนั่นเองนะครับผมด้านท้ายของรุ่นนี้ก็ยังคงความสวยงามนะครับพร้อมตัวท่อไอเสียตรงกลางครับที่เป็นจุดเด่นของตัว Porsche นั่นเองและที่สำคัญนะครับเราเห็นสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยเราสามารถ ปรับยกสูงหรือปรับต่ำได้ด้วยนะครับคันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Porsche ด้วยก็ว่าได้นะครับ และคันนี้นะครับยังตกแต่งพิเศษด้วยสติกเกอร์คาดตรงกลางนะครับสัญลักษณ์มีคำว่า Porsche ด้วยนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตดูสวยงามให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับภายในของคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเข้ามานั่งแล้วรู้สึก feeling แบบเป็นรถซุปเปอร์คาร์จริงๆนะครับด้วยการตกแต่งอะไรของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นภายในที่ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Bodog Red นะครับตัวคอนโซลก็จะเป็นตัวหนังด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มความหรูหราของตัวรถนะครับเป็นตัว Leather Package ซึ่งราคาก็จะมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองเป็นออปชันพิเศษที่เราต้องสั่งเพิ่ม อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ sport steering wheel นะครับเป็นก้านอลูมิเนียม 3 ก้านนะครับแล้วก็มี paddle shift ขนาดใหญ่อยู่ตรงด้านหลังนะครับเวลาปรับเปลี่ยนเกียร์ก็ทำได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับผมตัวเบาะนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าของเขาเนี่ยมี memory ด้วยนะครับแล้วก็จะปรับได้ประมาณ 14 way นะครับผมตรงนี้ก็ค่อนข้างครบกันเลยทีเดียว หน้าจอเป็นแบบ PCM นะครับตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ และยังพ่วงด้วยระบบเครื่องเสียง Bose นะครับผมคันนี้นะครับรถปี 2013 นะครับเลขไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ 22,000 กิโลใครที่ชอบรถไมล์น้อยต้องดูคันนี้เลยนะครับราคาปกติก่อน Final Call นะครับอยู่ที่ 4,290,000 บาท พิเศษสุดๆนะครับช่วง Final Call เดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับราคาพิเศษสุดที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ 3,990,000 บาท คุณก็สามารถขับแบรนด์ซูเปอร์คาร์อย่าง Porsche ได้แล้วนะครับ
De pararme. Me hacía feliz, por eso aumenté la dosis. En medio del desierto ella era un oasis. Por confiar hay puñaladas en mi espalda, pero para pararme hace falta más que hipnosis. Y hoy sí, levantaré mi estado de ánimo. Ese frío infierno al final resultó cálido. Yo válido cual bólido que se fugó muy rápido, alcohólico y lunático, fumando monomiático. Y a ti como no te voy a querer, pensé. Pero es bien de sabio saber retroceder y no ceder más al perder. Ya no queda nada más que otra calada aislada que relaje bien. Bien.
พบกับอีกคันหนึ่งของเรานะครับกับ Porsche Cayman มาในถัง 981 เช่นเดียวกันนะครับคันนี้นะครับมองภายนอกแทบจะเหมือนกับคันก่อนหน้านี้เลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับสี Carrera White นะครับสีขาวสุดหรูนั่นเองนะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Bodog Red เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่เราเห็นแตกต่างได้ชัดก็คือ ตัวล้อแม็กคันนี้จะเป็นลาย Carrera S นะครับขนาด 20 นิ้วสีซาตินนั่นเองนะครับผมเป็นสีเทานะครับและคันนี้ยังตกแต่งพิเศษด้วยนะครับเพิ่มมาก็คือเบรกแบบ 6 pot ของ AP Racing นะครับสีแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบซีนอนเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับลายที่ด้านข้างคันนี้ตกแต่งพิเศษด้วยสติกเกอร์แถบด้านหน้านะครับจรดด้านท้ายเลยนะครับมีลาย Porsche ด้วยนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ และยิ่งตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบ High Gloss Black เช่นเดียวกันนะครับ ด้านท้ายของคันนี้ก็จะยังคงความสวยงาม แต่เราสังเกตเห็นข้อจุดแตกต่างก็คือตัวปลายท่อนะครับ คันนี้จะเป็นปลายท่อคู่นะครับ อยู่ตรงกลางเช่นเดียวกัน คันนี้มีปรับเสียงท่อด้วยหรือว่า Sport Exhaust นั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลของรถทั้ง 2 คันนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในคันนี้นะครับเหมือนคันก่อนหน้าเลย แต่ได้ออปชันที่มากขึ้นนะครับ ได้ตัว Sport Steering Wheel เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภายในแบบตัวสีแดง Bordeaux Red เหมือนกันนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าแบบ 14 way เหมือนกัน ได้ Leather Package ก็คือคอนโซลกลางบุหนังแท้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หน้าจอก็เป็นแบบ PCM เหมือนกันพ่วงด้วยระบบเครื่องเสียง Bose นะครับผม คันนี้จะมีแตกต่างก็คือตัวระบบปรับแอร์อุณหภูมินะครับ สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ เป็น Two Climate Zone นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับยังมีตัว Sport Chrono นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนนาฬิกาอยู่ตรงคอนโซลกลาง ใช้สำหรับจับเวลาความเร็วในการทำ lap ต่อรอบนั่นเองนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้เหมือนเราขับอยู่ในสนามแข่งนั่นเองนะครับผม และคันนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัว Sport Exhaust นะครับ เป็นรูปท่อไอเสียอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ เราสามารถปรับเสียงท่อได้เช่นเดียวกัน ตัวรถคันนี้ก็ปี 2013 เช่นเดียวกันนะครับ เลขไมล์ไม่เยอะนะครับ เป็นแค่ 45,000 กิโล ราคาปกตินะครับ ก่อน Final Call อยู่ที่ 4,290,000 บาท พิเศษภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ ราคาพิเศษสุดนะครับ รถมาเหลือเพียงแค่ 3,990,000 บาท ประหยัดไปถึง 300,000 บาทกันเลยนะครับ
Que se fugó muy rápido, alcohólico y lunático, fumando monomiático. Y a ti como no te voy a querer, pensé. Pero es bien de sabio saber retroceder y no ceder más al perder. Ya no queda nada más que otra calada aislada que relaje bien, viéndome cada vez más fuerte, por suerte, aunque no olvidé cuando arrancaba tu suéter. Si lo único seguro es la muerte, yo la espero sentado a base de chupitos de aguardiente. Miénteme, pero si lo haces que no te pille, es normal que la madera con los años astille. Si me ves, mamá, quiero ser la estrella que más brille, recoger solo lo que yo semille y llegar donde la vista no alcanza. Antes de actuar, pensar las posibles causas. Sé que nunca fui el más guapo del aula, pero sí el que supo escaparse de esa jaula. Si no me quisiste en aquel infierno, no esperes.
ถูกใจคันไหนชอบคันไหนนะครับ เลือกได้เลยครับ 2 คันนี้สวยทุกคันเลยนะครับ ได้ขับแบรนด์ซุปเปอร์คาร์แบบ Porsche เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆกันเลยนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ
Calle sin salida, otra noche más.
ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ
Qué tonta al pensar que esto no me salvaría la vida.